บ <laughs> วันนี้ก็ได้ทำกิจกรรมเยอะมากๆเลย ตอนเช้าก็ไปที่เรือนจำกลางชลบุรี ไปเยี่ยมน้องคนหนึ่ง คดียาเสพติด แต่ว่าเสพนะครับ ไม่ได้รู้จักไม่ได้สนิทเลยนะ แต่ว่า คือรู้จักกันห่างๆอ่ะหมายถึงว่า ไม่เคยได้เจอกันคุยทางโทรศัพท์กัน เป็นน้องคนหนึ่งที่แบบที่คุยกันนานมาก จนวันหนึ่งได้รู้ว่า น้องคนนี้แบบไปเสพยา ก็เลยรู้สึกแย่มาก แล้วเพิ่งได้ทราบข่าวเมื่อไม่นานมันไม่กี่วันเลยว่าน้องเขาโดนตำรวจจับ แล้วก็ โดนจับไปที่บำบัดฟื้นฟูที่เรือนจำกลางชลบุรีนะครับ ตกใจมาก ก็เลย เดินทางไปแต่เช้าเลยครับ ไปรับบัตรคิว จน ผู้คนแตกตื่น ตรงเรือนจำแต่ว่าเขาคงเราก็รู้สึกดีใจที่แบบเห็นญาติพี่น้องมาเยี่ยมลูกหลานตัวเองกันเยอะมาก เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในเรือนจำนั้นก็คือความเหงา ความเศร้า ความเครียด การที่มีญาติมาเยี่ยมนั่นคือการแบ่งปันความเหงาความอบอุ่นเหมือนที่สโลแกนของเรือนจำเขียนไว้ ขอบคุณญาติและครอบครัวทุกๆคน ที่มอบความอบอุ่น และความไว้วางใจกับลูกหลานของท่านในการมาเยี่ยมครั้งนี้ อะไรอย่างเงี้ยท่านรู้สึกว่ามันดีมาก แล้วก็ เห็นญาติพี่น้องของแต่ละคนที่เขามาเยี่ยมญาติของแต่ละคนแต่ละคนก็หน้าตาสดใส บางคนมาแล้วเยี่ยมไม่ได้ ก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เยี่ยมได้ บางคนก็น้ำตาไหลร้องไห้เดินออกมา เราเห็นแล้วเราก็เศร้าแทน ท่านไป ตอนนั้นรอบที่8ของท่านรอบที่18ก็ไปเยี่ยม ปรากฏก็ไปได้เจอน้องคนนี้ ด้วยความที่เขายังอายนะ เป็นเด็กแสบมาก เขายังอายอยู่ที่ก็พยายามที่จะโกหกเราว่าแบบเราไม่รู้ไม่อยากนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าพอสุดท้ายเราก็ได้คุยแล้วก็บอกว่า อย่าโกหก แล้วก็อย่าทำอย่างนี้อีก ต้องการให้เปลี่ยนชีวิตใหม่ ท่านก็คือไปพูดลดทัศนคติ แล้วก็พูดถึง ให้สติกับเขา ให้เขาปรับเปลี่ยนชีวิตมุมมองใหม่ ในการที่จะออกมาสู่สังคมอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ แล้วท่านรู้สึกว่า ทำไมสังคมปัจจุบันนี้คนถึงติด ยาเสพติด ทำไมวัยรุ่นถึง หายาเสพติดง่ายเหลือเกิน ซึ่ง จริงๆแล้วเราต้องมาพิจารณากับสถาบันครอบครัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดต้องดูแลซึ่งกันและกัน การที่ ปล่อยให้เด็กทำอะไรบางลำพัง หรือว่าการที่ปล่อยให้เขาทำอะไรบางอย่างโดยที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของเราบางทีก็เป็นปัญหาสังคม นั่นก็คือยาเสพติด ฉะนั้นวันนี้ที่ท่านไปที่เรือนจำก็คือได้พูดคุยกับเขา แล้วก็ บอกว่า เราไม่โกรธแล้วเราก็ให้อภัยแล้วเรารู้สึกว่าอยากเป็นกำลังใจให้การบำบัดเพียงไม่กี่วันเนี่ย มัน ก็คงจะช่วยอะไรได้บ้างแต่ว่าการที่จะก้าวออกมา การที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ก็เลยพูดกับน้องเขาไว้แต่รู้สึกว่าวันนี้ดีใจได้ทำสิ่งนี้เพราะว่า อย่างน้อยแล้ว ไม่อยากให้คนที่เรารู้จักไม่อยากให้คนที่เราสนิทหรือว่าไม่อยากให้คนใครก็แล้วแต่ที่เรารัก ไปยุ่งกับยาเสพติดหรือว่าเขาไปยุ่งแล้ว บังเอิญเขา ติด เราก็ยังรักเหมือนเดิมเราจะไม่ทิ้ง เพราะว่าบางคนญาติตัวเองหรือว่าลูกหลานตัวเองติดยาเสพติดปุ๊บหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนรู้ว่าคนนี้ติดคุก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่มาแล้วก็ ลืมญาติไปเลยบางคนก็กลัวว่ามาเยี่ยมแล้วจะตำรวจจะสืบหรือเปล่าหรือว่าจะมาพัวพันกับยาเสพติดหรือเปล่าหรือบางคนก็ไม่กล้ามาหรือเพื่อนบางคนก็ไม่กล้ามาเพราะว่ากลัวว่าอุ้ยไม่เอาไม่ยุ่งเดี๋ยวจะมีส่วนเดี๋ยวจะมีเอี่ยวด้วยจริงๆแล้วไม่สำคัญเลยถ้าเราบริสุทธิ์ใจสักอย่างเราไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นแต่รู้สึกว่า ไม่อยากให้ญาติไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ที่ยังมีลูกหลานที่อยู่ข้างในเนี่ยอยู่คนเดียว แล้วก็ อย่าทิ้งเขาเป็นอันขาด เพราะว่าความอ้างว้างความเหงาความเศร้าในนั้นมันสุดแสนจะทรมานมากยังไงก็ อยากจะฝากว่า ใครที่มีญาติอยู่ในนั้นแล้วยังไม่ได้ไปเยี่ยมเนี่ย ท่านว่า อย่าทิ้งเขาดีกว่าครับ เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันไหนที่แก้ไขได้ก็แก้ไข ไม่มีใครที่จะเกิดมา perfect 100% แล้วก็ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดเลยไม่มีใครที่ไม่เคยโกหก แต่อยู่ที่ความจำเป็นของแต่ละคน ทำไปเพื่ออะไร ผมฝากคิดไว้เฉยๆครับ แล้วก็มาคิดถึงเรื่องพี่เสกผมรู้สึกว่าพี่เสกผมก็รัก ผมรัก เพราะว่าก็เป็น เหมือนตัวตั้งตัวตีของการดำเนินชีวิต ของคนที่จะเป็นศิลปิน แอบเอาตัวอย่างหลายๆหลายตัวอย่างในการเล่นคอนเสิร์ตหรือว่า แอบเอาเพลงหรือว่าหลายๆอย่างในการที่เข้ามามีชีวิตของเราตั้งแต่เราร้องเพลง ฉะนั้น ผมก็เลยรู้สึกเหมือนกันว่าพี่เสกบำบัดอยู่ที่ธัญลักษณ์น้องคนนี้ก็บำบัดอยู่ที่ชลบุรี รักทั้งสองคนเลยแต่ว่า พี่เสกก็เป็นไอดอล เป็นเหมือนกับ เข็มทิศ ให้เรารู้สึกว่าเราควรจะไปทางไหน ส่วนน้องคนนี้ก็เป็นเหมือนน้องคนหนึ่ง เป็นเหมือนญาติเป็นเหมือนน้องชายจริงๆที่รู้สึกว่า ถ้าเกิด ไม่มีใครมาเยี่ยมเขาล่ะแล้วใครจะคุยกับเขานี่คือสิ่งที่ท่านกลัวที่สุดเลย ท่านไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยแต่ว่า อยากจะแสดงความรู้สึก อย่างน้อยแล้ว คนเลวๆอย่างท่านก็เป็นกำลังใจให้คนอื่นได้เสมอครับ